โอ้โห บนเร็วบนสูงเร็ว โอ้โห
<laughs>
บนเร็วบนสูงเร็ว โอ้โห แต่ว่ามีแต่ขี้ มาแล้วโอ้
ดูตาตามันตาเจ้าเล่ห์มาก เออนมตั้งเต้าเลยนุ่มเนี่ย ไม่ให้จับไม่ให้จับ ไม่ให้จับไม่ไม่ให้จับหรอก
อ๋อไม่จับนอน
ไม่ให้จับนมครับ
ได้
กอดได้อยู่ครับไม่ให้จับนมครับ แก้มก็ไม่หอมครับ แก้มก็ไม่หอมครับ
เอาแล้ว เออแม่หอมแก้มไปด้วย
อืม
จะจับมือจะจับมือ จะ ว้าว แล้วก็ตึงก็ตึง โอ้โห โอ๊ยไม่ได้แก้มมีขี้ หอมไม่ได้แก้มมีขี้
โอ้แก้มมิกกี้ไปเอือ <laughs> หอมไม่ได้เหรอ กล้าหอมใช่ไหม
จ้านี่ไงได้
ไม่ได้เหรอ
แต่ว่าแก้มมีขี้
แม่ทำไมพูดบาปผมเนี่ยไม่มีเลยนี่ไม่มีเกไม่มี ดูอ่ะมันจะมีอะไรหอมผมได้ครับ
ลองไม่ต้อง เอา
ตาดูดูแววตาเจ้าเล่ห์นะ โดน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  เออหืม นี่ขนตายาว ขนตางอน
เออ
ระวังนิดหนึ่ง
เออเออเออเอาลงเอ้ยลุกเร็วลุก
เออเออ
นะ เอาลง จึ๊บนี่ไงได้หอมหอมได้แล้ว
ห้ามนะครับ
แต่ว่ามันจะทรายแค่นี้ทราย ได้ หมอ
นอนบ่อยงาเริ่มสึกแล้ว งาเริ่มสึกแล้วอ้วน เฮ้ยเฮ้ยพ่อพ่อพ่อ <laughs> โดนพ่อ เฮ้ยเฮ้ยขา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 ระวังขา ระวังขา
ว้าว ถ้านั่งตรงนี้นี่ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะเขาไม่ได้ฝึกเนาะ
ใช่ช้างไม่ได้ฝึกเขาเล่นไง
อ่าสวัสดี
ไม่นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ข้างหน้าเข้ายิ่งเข้าไม่ได้เลย <laughs> เอาดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมแต่อยากเล่นกับเราแต่ว่าเล่นแรงไงถ้าเราไม่รู้จังหวะเล่นไม่ได้ครับ
เนาะ
ทำไมอ้วน
เอาอ้าปากอ้าปาก
โอ้ย <laughs> ผมไม่หิวครับผมแต่เช้าอยู่ไม่ใช่ของผมชอบด้วย ถ้าไม่เอาทุเรียนเอาของอร่อยอร่อยผมกินได้ครับ เอาแม่ไปเอาทุเรียนมาเร็ว เอาจูนั่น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  นั่นนั่นนั่น ไม่กินครับผมไม่กินครับ โอ้ยหมุนรอบทิศเลย หมุนไปทั่วเลย แน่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  ระวังระวัง
เขาหมุนรอบที่
เออหมุนรอบทิศเลย แต่เล่นแรงดิแรงเองเยอะนะอ้วน
เออ
แรงหนูเยอะนะลูก ระวังขาหลัง <laughs>
เหนื่อยแล้วพักผ่อนพักผ่อนเนาะเหนื่อย
เอาแม่ไปทำความสะอาดให้ผมเลย
ถ้าเราไม่ เสียที่ไม่ได้แล้วที่มันเสียแล้วแตก
อืม โอ้ยนายระวังระวังขาหลังขาหลังขาหลัง โดนแต่ละทีเดี๋ยวไปฟื้นโรงพยาบาลเลยนะ
ก็ เออหลังเดียวก็พักพักลาป่วยต่อเลยเนาะไม่ต้อง
นี่ <laughs> ไม่ได้แรงช้างมันแรงเยอะ ลาป่วย ใช่ไหมอ้วน
ไม่เราไปใกล้ๆ
เออหลอกไปใกล้ๆ แน่ แน่แน่แน่อ้วน มันอ้วน อ่าหลอกหลอกให้เข้าไป
เนี่ยไปไหม
ไอ้ไม้ผมไม่เล่นหรอกครับ ไม่สนุก โอ้ดูท่านอน
เขาขึ้นนี่ทำไงน่ะกลางหลังเลยนะ
อะไรนะ
ถ้าเราขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเขาลุกนี่อยู่กลางหลังเลยเนาะ
โอ้ยไม่ได้หรอก ช้างไม่ได้ฝึกด้วยการก็ได้เขาขึ้นไงก็ยังรับน้ำหนักไปยังไม่ได้ทรงตัวไม่ได้ ใช่ไหมอ้วน
จะนั่งยากนะคอใหญ่เริ่มเลย
คอใหญ่มันเริ่มเทิมใช่ไหม ใคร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  หลงไล่ใคร โอ้ไล่ไม่ดาว
อ้าว หายัง
โอ้นอน บอกแม่แอไปทำความสะอาดเร็ว มัวเล่นกันอยู่นี่แหละ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ